สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไหมแก้วครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาครับ ศูนย์สองศูนย์สองเนาะครับเนาะมีโชคใหญ่ครับก็ต้องตามต่อครับกับน้องไหมแก้วของเฮาครับงวดนี้ครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ เอฟ ซี น้องไหมแก้วฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนครับ ผีแม่ลูกอ่อนตุยหุงครับ เอฟ ซี เนาะเอาเลขมาแต่กองสลากว่าซั่นครับ เอฟ ซี สิเป็นสองตัวหรือสามตัวเด็ดๆครับตอนนี้น้องไหมแก้วก็พร้อมแล้วครับมารับชมครับสวัสดีครับน้องไหมแก้ว
สวัสดีค่ะน้องไหมแก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม อ่ะงวดที่ผ่านมา
ค่ะงวดที่ผ่านมาถือให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยค่ะ
งวดที่ผ่านมาน้องไหมแก้วเพิ่นบอกหนึ่งสองศูนย์ครับ เอฟ ซี แต่คันถามมันตัดเลนกลับหน้ากลับหลังก็ถือว่า
เข้าค่ะ
มีโชคเข้าครับ เอฟ ซี เอ้าก็ถือว่าเข้าแล้วเนาะครับเนาะปานนี้แล้วก็ถือว่าแม่นครับ
ค่ะค่ะ
เอฟ ซี ตามต่อกดไลค์กดแชร์ครับน้องไหมแก้วฝันแนวไหนครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
หนูฝันว่าหนูเห็นผีแม่ลูกอ่อนค่ะ
ผีแม่ลูกอ่อน
ค่ะ
โอ้เพิ่นบ่มาหลายงวดแล้วเนาะ
ค่ะบ่มานานแล้ว
บ่มานานแล้วผีแม่ลูกอ่อนนี่ครับนั่นเห็นบ่เพิ่นมาหยังล่ะครับ
เพิ่นมาเอาตัวเลขมาให้ค่ะ
เอาตัวเลขมาให้เลย
ค่ะ
เพิ่นมาบอกเลขบ่
ค่ะ
ครับโอ้มาบอกเลขเลยเพิ่นมากับไผแน่ครับ
เพิ่นมากับลูกเพิ่นค่ะ
โอ้ผีแม่ลูกอ่อนมากับลูกครับ
มากับลูก
ค่ะ
อืมผีแม่ชีมาบ่ครับ
เพิ่น ผีแม่ชีบ่ได้มาค่ะ
โอ้บ่ได้มาโอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปเอาเลขมาจากกองสลากค่ะ
ไปเอาเลขมาจากกองสลากเลย
โอ
ค่ะ
โอ้ค้รับๆๆ
ไปได้เลขมาแต่กองสลาก
ผีแม่ลูกอ่อนเอาเลขมาแต่กองสลากครับ
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็เอามาให้หนูค่ะ
เอามาให้สองตัวหรือสามตัวครับ
มาให้สองตัวค่ะ
สองตัวเลย
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปเอามาจากกองสลาก
อืมเอามาจากกองสลาก
ค่ะ
คือบ่เอาสามตัวมานำแหน่ล่ะครับ
หนูก็บ่รู้คือกันค่ะ
อ้าวบ่รู้ก็บ่เป็นหยังเนาะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นหมุนได้มาค่ะ
หมุนได้มาเลยไปหมุนเอาเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็ได้มาสองตัวค่ะ
ตัวไหนครับ
หกเจ็ดค่ะ
หกเจ็ด
ค่ะ
อืมหกเจ็ดเนาะโอ้ยหมุนเอาแต่สองตัวบ่หมุนสามตัวมานำเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะ
จั่งใดอีกครับบาดนี้
ก็บ่มีแล้วค่ะ เพิ่นเอาเลขมาให้ เพิ่นก็บอกว่าให้ถูกหวย แล้วเพิ่นก็เดินไปเลยค่ะ
เดินหายเลยโอ้ครับได้สองตัวอ้าวบ่เป็นหยังครับแต่เลขของน้องไหมแก้วนี่ชุดเก่านี่มีเลขสามตัวอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ครับอีกาใหญ่มาบอกมาจั่งใดครับอีกาใหญ่นี่ครับมาบอกคลิปแรก
อีกา
เพิ่นบินเอา กระดาษเขียนเลขมาให้ค่ะ
โอ้บินเอากระดาษคาบเลขมาให้ตัวแดงจึ่งคืงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมอันนี้ถือว่าตามโค้งสุดท้ายของน้องไหมแก้วครับ
ค่ะตามโค้งสุดท้าย
อีกานี่ก็บอกเลขแม่นเด้
ค่ะ
ครับ เอฟซี
เคยเข้ามาแล้วสามตัว
เคยเข้ามาแล้วสามตัวสองตัวบ้างเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด็ดๆตัวไหนครับอีกาเพิ่นมาบอกหน่อยครับ
เก้าสี่ห้าค่ะ
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
ครับผม
แล้วก็พญานาคเนาะพญานาคโคดเป็นเลข
พญานาคมาบอก พญานาคสองตัวขดเป็นตัวเลข
ค่ะ
ปู่ศรีสุทโธกับย่าปทุมมาครับขดเป็นตัวเลขตัวไหนครับน้องไหมแก้ว
แปดสองค่ะ
แปดสอง
ค่ะ
แล้วก็บวกกับผีแม่ลูกอ่อนตัวไหนครับ
กับหกเจ็ดค่ะ
หกเจ็ดโอ้ครับผมอ้าวขอให้มีโชคใหญ่กับเด็กมีเซนส์พารวยครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ตัวเลขสามหางครับเอาถือนะครับเฮงเฮงรวยรวยงวดนี้ยกขึ้นจักหน่อยครับผม เอฟ ซี อ้าวให้มีโชคใหญ่เด้อครับกับน้องไหมแก้วของเฮาครับ เอฟ ซี เก้าสี่ห้าหรือว่าหกเจ็ดครับ เอฟ ซี เลขเข้าแล้วกดไลค์กดแชร์น่านเพิ่นหัวเพิ่นยิ้มนะครับ เอฟ ซี <laughs> อ่าโอ้โหนี่อารมณ์ดีเนาะครับเนาะเอาขอให้มีโชคใหญ่ครับขอบคุณครับน้องไม้แก้วครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ